พ่อแม่เท่านั้นคนแต่ละคนร้อยพ่อพันแม่เนาะมาอยู่ร่วมกัน
นะ ค่ะ ค่ะ ถูกที่สำคัญนะคะเขาบอกว่าต้องรับฟังความขัดแย้งรับฟังความคิดเห็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยถ้าใช้สติสักนิดปัญญาสักหน่อยนะคะแล้วก็ความมีเหตุมีผลเกิดขึ้นเนี่ยนะคะก็จะไม่มีความรุนแรงอย่างนี้เกิดขึ้นนะคะคือมีทั้งคำการด่าทอมีทั้งการใช้กำลังนะคะ
ค่ะ ค่ะ แล้วที่แน่ๆก็คือว่าเหมือนพระเอกลิเกนะมาพูดอีกสไตล์หนึ่งกับสิ่งที่ทำ
ทำได้ยังไงอ่ะ ซึ่งแบบตลกมากเลยคือถ้ายอมรับว่าทำเนี่ยเราบอกเนี่ยลูกผู้ชายแล้วนี่แบบกลับมาอาจารย์ครับนะอาจารย์ครับพี่ครับแบบทำได้ยังไงเนี่ย
เออ ใช่ พี่ครับ เออ
มันอย่างเงี้ย
เหมือนพระเอกลิเกอะหรือ
พระเอกลิเกยังเพราะไปอ่ะมันแบบมันสตอบอแหล
ว่ามีความสับสน มีใครแอบไปทำอะไรไปตัดอะไรเขาตอนเด็กๆ
พี่ฮอนคะ เมื่อกี้ก็ถีบก็หยกหยกบอกพี่ครับ
เอองงเดี๋ยวเราจะถามนักจิตวิทยา
อย่างเงี้ยโอ๊ยงง เดี๋ยวให้นักจิตวิทยาเขาวิเคราะห์แล้วกัน
ว่ากรณีแบบนี้เป็นไงเพราะเผื่อเนี่ยคนแบบนี้อาจ
ค่ะ
จะไม่ได้มีแค่เขาคนเดียวคนรอบข้างคุณก็อาจจะมี
ถูก ใช่และที่สำคัญค่ะ
คุณอาจจะเจอใครที่กระทำรุนแรงกับคุณตอนอยู่กับคุณจะอยู่ในบ้านสามีคุณหรือภรรยาคุณนี่แหละทำกับคุณแต่ต่อหน้าคนอื่นเนี่ยทำเป็นน้องจ๋าพี่รักน้องอะไรแบบเนี้ย
อืม ใช่ เนาะ อันนี้น่ากลัว
คือว่ากรณีนี้น่าจะเป็นประเภทเดียวกันเดี๋ยวเราไปปรึกษานักจิตวิทยาพร้อมๆกันเผื่อใครเจอปัญหานี้อยู่จะได้รู้วิธีรับมือกับคนแบบนี้
ค่ะ